Respin Feature refresh ฮะ respin หนึ่งรอบ จัดไป Wild Santa โอ้โหเปิดนี้สวยๆ โอเค มีไหลต่ออีกเล็กน้อย มา feature box โอ้โหเปิดนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Santa Wonderland ในค่าย Pragmatic Play นั่นเองแหละครับ สำหรับวันนี้นั้นผมก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ มาเล่นเกมที่มันต้องเก็บหลอดกันบ้างนะ ไปฮะ ล้างหน้าก่อน ก่อนจะซื้อนะ แหม ไหลยั่วซะด้วยก็จัดไปฮะ ซื้อ free spin ที่ bet 480 ที่ราคา 48,000 นะ มา feature แรกครับ respin โอเค มีไหลต่อไหม Wild Santa ขอเป็นสีแดงสวยๆ โอเค มีไหลต่อไหม โอเค บล็อกฮะ โอเค ขอสวยๆนะ อันต่อไป โอ้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรน่าจะได้อัปเกรดนะสำหรับรอบนี้ super size ใหญ่แค่ไหน 3x3 ก็พอได้นะ โอเค Lucky Santa โอเค ได้อัพแน่นอนนะแบบนี้ เป็นคูณ 6 ฮะ เลเวล 2 แล้ว respin 1รอบฮะ Wild Santa โอเค เปิดนี้เยอะอยู่อุ้ยครึ่งหลอดเลยทีเดียว มีโอกาสนะที่จะได้ไหล อัพอีกขั้น โอกาสสูงเลย ผมว่าน่าจะได้อัพอีกขั้นนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะ ถ้าบล็อกมันไม่แย่นะ super size จัดไปโอเค ได้อัพแน่นอนนะ แบบนี้อัพแน่นอนฮะ Lucky Wild โอ้ย Lucky Santa นะ โอเค ถ้ามันไม่แตกเยอะก่อนหน้านี้นี่เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ คูณ 9 ไปแล้วที่เลเวล 3 ฮะ respin Feature refresh ฮะ respin หนึ่งรอบ จัดไป Wild Santa โอ้โหเปิดนี้สวยๆ โอเค มีไหลต่ออีกเล็กน้อย มา feature box โอ้โหเปิดนี้ ไหลอีกหน่อย ขออีกหน่อยได้ไหม โอเค น่าจะได้อัพต่อนะ super size โอ้โห 21,600 เป็นสีแดง อัพต่อแน่นอนนะแบบนี้ สวยงาม โอ้โห เกือบเหมือนกัน โอเคฮะ คูณ 12 Midnight Rich ครับ ไป สีอะไรดี โอเค เปิดนี้ก็พอได้นะ แต่ไม่น่าจะได้ไปต่อนะ ถ้าไหลแบบนี้บล็อก โอ้โหสวยงาม มีสีอะไรไหลต่อสีเขียวยังไหลต่อนะ โอเค มา super size ขอใหญ่ๆ โอ้โห เสี่ยงเหมือนกัน Lucky Santa โอ้โห เปิดนี้เป็นไง ได้ up ไหมอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โห อีกนิดเดียว อีกแค่ combo เดียวเท่านั้นนะ แต่โอเคฮะ รอบนี้ เราจบที่ 179,400 ฮะ เราซื้อไป 48,000 ฮะ กำไรเกือบ 130,000 ฮะ ประมาณ 130,000 ได้เลยนะกำไรเรา โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ